กราบทั้งมือก้มทั้งใจลงแทบบาท ดำริราชทุกดำรัสชัดทุกถ้อย ทั่วขวานทองซ้องสรรเสริญเดินตามรอย พ่อปลดปล่อยผู้ทุกข์เข็นให้เป็นไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน และรายการคนค้นคน รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ทีวีบูรพา เสนอ แผ่นดินพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนคืนนี้เป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม เดือนที่ทางรายการนำเสนอซีรีส์ชุดแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวนะครับ คืนนี้เป็นตอนที่สองของ คุณอนุชัยศรีจรูญผู้ทอง ช่างภาพที่ใช้เวลา สาม ปีนะครับในการเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อที่จะบันทึกภาพของพระเจ้าอยู่หัวตามบ้านเรือนของผู้คนในจังหวัดต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าการเดินทางของคุณอนุชัยนั้นจะเพิ่งเดินทางได้เพียงแค่ครึ่งทาง แต่ สิ่งที่เขาค้นพบนั้นก็ไม่ได้มีเพียงแค่รูปภาพนะครับ แต่ยังมีเรื่องราวมีความหมายอีกหลายอย่างนะครับที่ซ่อนอยู่ใต้รูปภาพของพระเจ้าแผ่นดิน ภาพเหล่านั้นไม่ได้บอกกับเราเพียงแค่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือว่ามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเท่านั้นนะครับ แต่ยังบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกของผู้คนที่มีต่อพระเจ้าแผ่นดินของพวกเขา และบอกให้กับทุกคนรู้ว่า คนไทยนั้นรักเคารพและเทิดทูนพระเจ้าอยู่หัวของพวกเขามากเพียงใดนะครับ
ไม่ใช่แค่การเดินทางโดยทางรถยนต์ลัดเลาะเข้าไปตามหมู่บ้านเพื่อเข้าไปถ่ายรูปในบ้านแต่ละหลังเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังมีการเดินทางโดยทางเรือด้วยนะครับ วันนี้พี่นุกับทีมงานเลือกที่จะเดินทางโดยทางเรือนะครับ ลัดเลาะไปตามแม่น้ำในจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพของวิถีชีวิตชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามเรือนแพแล้วก็อยู่ตามบ้านริมน้ำนะครับ
ไปนู่นก่อน ไปตรงโน้นก่อนแล้วกลับมานี่ดู
สวัสดีครับพี่ครับ มาขออนุญาตถ่ายรูปพระเจ้าแผ่นดินหน่อยครับ สวัสดีครับ มาขอถ่ายรูปพระเจ้าแผ่นดินในบ้านหน่อยครับ
อ๋อเหรอคะ ถ่ายได้เลย
เอ่อนั่งเรือผ่านมาเห็นบ้านคุณป้ารู้สึกว่าจะติดรูปในหลวงเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะมีคุณป้าได้รับพระราชทาน
อืม
ได้รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติสามครั้ง
ค่ะ
เข็มเงิน เข็มหน้าเข็มทอง
อืม
และเป็นนักสังคมนักแน่นเป็นนักสังคมสงเคราะห์ของจังหวัดนครสวรรค์ได้รับได้รับพระราชทานดีเด่น เป็นนักสังคมดีเด่นของนครสวรรค์
ค่ะ
สมัยก่อนที่ป้ามาอยู่นี่คือว่าในบ้านนี้ไม่มีรูปพระเจ้าอยู่หัว แล้วตอนนี้เขาก็ซื้อมาติดไว้ประจำบ้าน ให้ให้ให้รู้ว่าเราเป็นคนไทยคนหนึ่งรักพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีอะไรเงี้ย ก็ซื้อมาติดบ้านไว้คุณป้าก็เป็นคนชอบอย่างนั้น คิดว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวที่มีคุณค่ามากที่สุดหาที่เปรียบไม่ได้น่ะ เป็นคุณค่าที่สุด
ค่ะ
คุณค่าในที่สุดของประเทศเราเลยล่ะ อยากให้ท่านมีร่างกายมีพูดอย่างชาวบ้านก็เหมือนกับให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดให้อยู่อายุยืนนานเป็นร่มโพร่มไทรตลอดไปอะไรเงี้ย
อุ้ยในรูปในหลวงนานหรือยังคะเนี่ย
โอ้โหงานเต็มเคกังก็เพื่อบ้านฉันยังอยู่ยี่สิบกว่าปีนะ
รูปที่ในหลวงคู่กับพระราชินีนะคะได้ได้มายังไงคะ
เขาเอามาให้เช่าเช่ามาต้องมันสองบาทสามร้อยยังไง
สองสองรูปสามร้อย
จ้ะ
และคุณยายทำไมถึงอยากได้รูปในหลวงคะตอนสมัยก่อนอ่ะ
ก็ยังไงล่ะคือว่า เขาว่าไงหลวงไงหลวงเราก็ต้องเช่า
อืม
สองคนก็พวกบ้านก็ปรึกษาเอาแค่พอเลือกเอา
ตอนที่เช่าอะสามร้อยบาทนี่คุณยายมีเงินเท่าไหร่ทั้งบ้านเลย
พอโถ ห้าหกร้อย
มีเงินทั้งหมดนะห้าหกร้อยบาท
จ้าจน
แต่ทำไมถึงยอมยอมเสียเงินเช่าตั้งสามร้อยเชียวนะสมัยก่อน
ก็พระเจ้าแผ่นดินนะ ก็แฝงอยู่เนี่ยใครจะว่าไงก็ว่าไป
ถ้ามีคนมาขอซื้อตอบแบบ
ก็ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้เลยเหรอคะ
จ้ะในหลวงให้ได้หรือ ก็เอาท่านไปขายแล้วก็เอาเงินก้อนนั้นมากินก็ไม่ดีท่านก็ไม่รู้จักเงินล้านนะเงินหมื่นท่านก็ไม่รู้จัก แต่ว่าท่านก็รักท่านนะ ขนาดท่านไม่สบายท่านเปิดโทรทัศน์ ต้องมีคนประคองออกมานั่งนะ ถ้าหากเขาพูดเข้าข้างในหลวงเราก็ดีใจ นะ ถ้าเขาพูดไม่เข้าก็ไม่ชอบใจ ยังไงยังไงก็ให้ท่านรอด เราจะตายยังไงก็ช่าง
ทำไมเราถึงรักพระเจ้าอยู่หัวคะ
ก็แม่ ก็ท่านปกครองอะปกครองทั้งประเทศคิดดูฮะ
แล้วคุณยายภูมิใจไหมที่เกิดมาเป็นคนไทย
ภูมิใจ นะบอกกงๆภูมิใจ